ภาพปัจจุบันคุณไก่อดีตคู่ขวัญของคุณปิยะค่ะ เรียกได้ว่าอดีตคู่ขวัญในตำนาน หลายคนคงจะทราบกันดีนะคะ ปัจจุบันเองนั้นอยู่ในวัย หกสิบแปด ปีกันแล้วค่ะ เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการ ซึ่งทางด้านของคุณไก่ปริศนา อดีตคู่ขวัญในตำนานนะคะ ได้เปิดใจค่ะว่าก็ขอให้เขาไปสู่สุคติ ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไม่ต้องห่วงอะไร คนก็ร่วมไว้อาลัยแล้วก็มาส่งคุณปิยะเยอะมาก เราก็ทราบมาตลอด ก็เดินทางไปเยี่ยม ก็บอกว่าขอกำลังใจให้สู้ๆนะ เขาก็พยักหน้า ช่วงหลังเขาก็เริ่มมีการแสดงถึงความอ่อนแอเยอะเลย ได้พูดกันครั้งสุดท้ายเมื่อ สี่ กันยายน ถ้า สอง วันก็คือไป บางวันที่มีคนเต็มเราก็ไม่ได้เข้า ให้ความร่วมมือในสถานการณ์ก็ได้วิดีโอ คือเราอยากจะพูดก็พูดในวันที่อยากทราบข่าวว่าเขาจากไปแล้ว ตกใจมากๆ มันเร็วเกินไปก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาหลายๆคนนั้นโศกเศร้าเสียใจไปตามๆกันค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ